Why don't you call me? Are you afraid? Your friends so told me you think I'm all that. Well, it don't make sense. It's just craziness. Ooh, I need to know where we're at. Wondering why you're acting this way, baby. Wondering why you can't find any words to say. Maybe someone told you a lie, or maybe you're just being shy. Keep wondering why. Why when you see me, you pretend I'm not there. But when I see your eyes, somehow you seem to care. Unbelievable, inconceivable. Need to know if we're going anywhere. Wondering why you're acting this way, baby. Wondering why you can't find any words to say. Maybe someone told you a lie, or maybe you're just being shy. Keep wondering why. Well, it don't make sense.
It's just craziness. Ooh, I need to know
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่
where we're at.
ลานโชว์ของวัดเชือกโชติยาจารย์นะครับ
Wondering why
วันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับ
you're acting this way,
ผู้เรียนของหลักสูตรครูหลักสูตรครูสมาธินะครับ
baby.
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นะครับ
Wondering why you can't find any words to
เพื่อนๆนะครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างครับมาสัมภาษณ์น้องอ้อมครับน้องอ้อมครับรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
Maybe someone told you a lie.
วันนี้ รู้สึกประทับใจและดีใจมากค่ะภูมิใจที่วันนี้มีการเปิดมานะคะ
Or maybe you're just
ว้าว
ดีใจมากค่ะที่ได้เจอพระอาจารย์ได้
being shy. Keep wondering why.
ได้เจอ
แนะนำเพื่อนๆรุ่น
You're acting this way,
น้อง
baby.
ได้เข้ามาเรียน
Wondering why
การ ศึกษา
you can't find any words to
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
Maybe someone told you a
ขออนุญาตดูพี่น้อยครับพี่น้อยรู้สึก อย่างไรบ้างครับ
เอาความรู้สึกแบบไหนล่ะคะ
lie.
เอาแบบที่พี่น้อยรู้สึกถึงข้างในเลยครับ
Or maybe just being
ข้างในลึกๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อันดับแรกได้มาเจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ดีไม่ตั้งใจหรอกว่าจะมาเรียนครูสมาธิเพียงแต่ว่าอยากมาหลั่นล้าพอ
ว่า
เวลา
มาเสร็จแล้วเปลี่ยนความหลั่นล้าเป็นความมุ่งมั่นและความตั้งใจ
ครับ
อืม
อืม
เป็นความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจเพราะการเรียนครูสมาธิทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น
ว้าว
แต่ก่อนไม่ค่อยรู้จักตัวเอง
เยอะ
อืมตั้งแต่มาเรียนครูสมาธิหกเดือนได้มาธุดงค์
ครับ
บนยอดดอยอินทนนท์ร่วมกับเพื่อนๆทำให้เรารู้ว่าการที่มีความรักความสามัคคีกับเพื่อนๆในกลุ่มและผู้คนมากมายในสถาบันเดียวกันมันทำให้เรารู้สึกโตเป็นผู้ใหญ่ในความคิดมากค่ะอยากจะฝากเพื่อนๆทุกๆท่านให้มาเรียนครูสมาธิแล้วจะรู้ว่าตัวตนของตัวเองคืออะไรแล้ว
อ่า
ไม่ต้องค้นหาให้ไกลสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรานะคะ
อ่า
บ๊ายบาย
อ่าโอเคครับมาฟังพี่ชายสุดหล่อของเราครับนิดนึงครับนิดนึงนิดนึงรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
เอ่อถ้าเผื่อว่าไม่มาเนี่ยจะไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไงต้องมานะครับ จบแล้วต้องมาให้ได้ครับจะรู้สึกว่าสุดยอดจริงๆครับถ้าเผื่อว่ามาได้นะครับ
ว้าว
ครั้งครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ทราบมาว่าพี่ชายน้อยไม่ค่อยแข็งแรงด้วยใช่ไหมครับ
แต่ก่อนเดินไม่ขึ้นได้
ผมผม ผมไม่ค่อยแข็งแรงผมก็ยังมาได้นะครับต้องต้องใจครับใจก็ถึง
ยังมาได้ ต้องใช้ศรัทธาใช่ไหมครับ
ครับผม
ศรัทธาและความกล้าเท่านั้น ใช่ครับ นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับครับผมสวัสดีครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะมีโอกาสได้มาสัมผัสเหมือนพวกเรานะครับสวัสดีครับผม